นี่ครับ วันนี้เรามาค้ำไม้ไผ่กันเรามาดูนะครับ ไม้ยาวขนาดไหนนี่ครับไม้ นี่ลำใหญ่ลำยาว นี่เกี้ยวมาด้วย เฮ้ยนี่นะครับอันนี้สุมณีนะครับอันนี้นะไอ้บุญลือนะฮะนั่นนางนะครับ โสดหมดทุกคนนะครับ ยังไม่มีแฟนใช่ไหมนิด
ยัง
ยังไม่มีแฟนนะครับ ชุดนี้โสดหมดนะฮะ <laughs> นะครับ เราก็จะใช้วิธีการที่เราจะต้องวัดก่อนนะครับ ไล่ดูไปทีละกิ่ง คือต้นมันใหญ่มากฮะนี่ครับ ดันได้ไหมยกได้ไหมนะครับ ก็จะยกไปนะครับ ยกไปข้างบนนั้น เอาลงมาหน่อยดิ เอาตรงข้างล่างดิ ได้ไหมไม้มันหนักครับ แล้วต้องมีดันเข้าไปฮะนี่ครับก็วัดนะครับทำการวัดนะฮะวัดเสร็จแล้วก็มาตัดแล้วเดี๋ยวก็ให้สุมณีมันแบกมาให้นี่ครับ
ไม้ลำตั้งเกือบร้อยเนี่ย
ขนาดนี้ <laughs>
เป็น15 โลอ่ะ ถ้าวัดเลยแต่อย่างนั้นมันก็เลย แล้วก็ต้องดู
หลังจากที่วัดเสร็จนะครับ ก็จะมาตัดนะครับ เท่าระยะไม้ที่เราวัดได้นะครับ หลังจากนั้นก็ยกไปนี่ก็คือจะเป็นขั้นตอนการอีกคนหนึ่งก็จะต้องมาบากนะครับ แบ่งหน้าที่กันไปอีกข้างหนึ่งดิ
ยกหน่อย
ไอ้นี่มันไม่มีแรง
โอ้ยหนัก เดี๋ยวก่อนแม่ หามัน
ตอนนะครับก็จะมาวัดอย่างนี้นะฮะนี่วัดประมาณนี้นะครับว่ากิ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็สูงเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราตามไปดูกัน หลังจากนั้นก็จะมีการวัด นิดเอาใหญ่นี้เลยนิด นี่ เอาของอันนี้ไปเลยดิ ท่อนเนี้ยท่อนในนางเนี่ย ได้ไหมใหญ่ดีไหม หรืออันไหนก็ได้
យកនេះវិញ
ครับถึงตรงนี้นะฮะ นางนี่ตรงนี้นะ เออขึ้นไปอีกนะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปอย่างนี้เลยอันนี้มันจะได้บากเหลือไว้ยาวไง เอออันนี้มันเป็นโคนอะ นะครับ ที่เราวัดไว้ มันใหญ่ครับก็เลยจะต้องใช้2คน ต้นมันใหญ่มากนะ นะครับก็จะค้ำตรงนู้นไว้นะครับ
ចូល
มันสูงครับ ยากหน่อย
ตบกันตบกันตบกันตบ
นิดดันเข้าไปอีกหน่อยได้ไหม มันติดล้ออะ เดี๋ยวเลี้ยวโดน อีกนิดนึง เออ มองไกลๆจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการติดเป็นยังไง